การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆกลางป่าลึกแห่งหนึ่งทางภาคอีสานชาวบ้านต่างหวาดผวา เพราะมีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้นทุกคืนไก่หาย วัวล้มคนป่วยกระทันหันเด็กๆเห็นเงาดำสูงต่ำผิดธรรมชาติเดินผ่านหลังยุ้งข้าวชาวบ้านเชื่อกันว่ามันคือ ปอบห่าก้อม วิญญาณกินของสดของคาวรูปร่างเล็กเท่าทารก แต่ว่องไวดุจลมดำปอบห่าก้อมไม่ได้มาเพียงลำพัง แต่มันมากับเสียงหัวเราะเย็นเยือกและกลิ่นเหม็นเน่าตลบอบอวนมันสิงร่างชาวบ้านผู้จิตอ่อน ทำให้ร่างกายทรุดโทรมอย่างรวดเร็ว ผู้เฒ่าผู้แก่จึงรวบรวมกัน จุดธูปเทียนกลางลานวัดพร้อมสวดบทบูชาเทพเจ้าแห่งอสูร ขอให้ท่านองค์เดียวที่ปราบภูตผีได้มาช่วยเหลือและในคืนเดือนดับเสียงกลองกังสดาลดังก้องจากเบื้องฟ้าพร้อมแสงทองเรืองรองปรากฏกลางอากาศท้าวเวสสุวรรณเจ้าแห่งยักษ์และผู้พิทักษ์โลกวิญญาณเสด็จลงมาพร้อมกระบองทองอันศักดิ์สิทธิ์ปอบห่าก้อม เจ้าอาศัยกายมนุษย์เพื่อความหิวกระหายนี่มิใช่ทางแห่งธรรม จงออกมาท้าวเวสสุวรรณประกาศก้อง พร้อมทุบกระบองลงพื้นแผ่นดินสั่นสะเทือน เปลวไฟสีฟ้าลุกวาบกลางลานวัดเงาดำเล็กๆหลายร่างกรีดร้องวิ่งหนีออกจากร่างมนุษย์บางตนพุ่งเข้าหาท้าวเวสสุวรรณด้วยความอาฆาตแต่เพียงกระบองทองสะบัดผ่าน วิญญาณนั้นก็สลายกลายเป็นธุลีเหล่าปอบทั้งหลายร้องไห้ บ้างสำนึกบ้างหนีไปแต่ท้าวเวสสุวรรณตรัสด้วยเสียงสงบว่าผู้ใดละโลภโกรธหลง จิตจะไม่เปิดช่องให้ภูตผีผู้ใดรักษาศีล จิตย่อมเป็นป้อมปราการแห่งตนเอง เมื่อรุ่งเช้า ชาวบ้านพากันกราบไหว้รูปเหมือนท้าวเวสสุวรรณที่วัดสถานที่ซึ่งท่านประทับไว้ชั่วคืน และตั้งแต่นั้นมาหมู่บ้านก็กลับมาสงบสุขอีกครั้งไม่มีปอบ ไม่มีเสียงหัวเราะลึกลับอีกเลย เรื่องนี้จึงสอนให้รู้ว่า ความชั่วนั้นอาศัยจิตที่อ่อนแอแต่ความดี ต้องฝึก ต้องตั้งมั่นและต้องศรัทธา ถ้าคุณชอบนิทานแนวภูตผี ตำนานอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเรื่องเล่าลึกลับที่ทั้งสนุกและมีข้อคิดดีๆ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ